ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 นะครับ จันทร์ที่ 14 ธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีนะครับสำหรับชาวมังกรอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี วันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ3วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้อง ลงทุนโรงแรมทำอะไรอย่างตั้งใจแต่ก็จะมีความสำเร็จนะครับเข้ามาที่บวกกับความเหน็ดเหนื่อยนะครับวันจันทร์ถือเป็นวันที่โชคดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย นะครับวันจันทร์ที่ 14 วันเสาร์ที่ 19 วันอาทิตย์ที่ 20 3 วันนี้เป็น 3 วันที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีมังกร ดีในด้านที่ 1 คือดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสจะได้เงินได้ทองเข้ามา มีโอกาสที่จะมีรายรับต่างๆที่ทำให้ชาวลัคนามังกรนั้นแฮปปี้และมีความสุขกับมันเอาคนเราพอมันนับตังค์มันก็ต้องมีความสุขถูกไหม <laughs> นะครับ วันจันทร์ที่ 14 วันเสาร์ที่ 19 และวันอาทิตย์ที่ 20 เป็น 3 วันที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีมังกร ส่วน 2 วันที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนั้นก็คือในวันอังคารที่ 15 แล้วก็วันพฤหัสที่ 17 2 วันนี้จะเหนื่อยหน่อยมีภาระที่จะต้องเคลียร์กับมัน หรือว่าจะต้องจัดการจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างต่อก็ให้รู้ไว้เถอะว่าในสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ส่วนเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั้นก็คือ 1 เรื่องของเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงถ้าชาวลัคนามังกรจะต้องทำสัญญาอะไรกับใครที่เป็นข้อตกลงบางอย่างที่ชัดเจนก็ขอให้ดูให้รอบคอบ 2 ดาวพุธตรงนี้เดินเป็นปะแล้วก็เดินเป็นวินาศด้วยระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารกับคนภายนอกสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงวันอังคารที่ 15 แล้วก็วันพฤหัสที่ 17 2 วันนี้อย่าไปพูดอะไรแบบทำนองพลั้งปากไปนะครับเดี๋ยวมันจะก่อให้เกิดความไม่พึงพอใจกันเปล่าๆจะสื่อสารอะไรกับใครใน2วันนี้ขอให้คิดขอให้ไตร่ตรองขอให้ดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรกันไว้ให้ชัดๆตรงนี้ก็คือว่าในสัปดาห์หน้านี้นั้นการเงินจะสะพัดดีอย่างยิ่ง นะครับติดต่ออะไรกับใครในเรื่องเงินเงินทองทองก็ดูแล้วจะได้ผลตอบรับในทางที่ดีกลับมาใครที่เป็นชาวลัคนามังกรและทำงานในด้านการขายถ้าจะปิดการขายหรือทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องการปิดจ็อบปิดการขายก็แล้วแต่นะครับรับรองว่ามีโอกาสจะได้รับทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับอะไรอะไรก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาใครที่เป็นชาวลัคนามังกรแล้วมีความรู้สึกว่าความรักมันอื่นๆหรือคู่ครองหรือคนรักของคุณนั้นไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คุณต้องการสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับว่าจะคุยกันแล้ว ถ้อยทีถ้อยอาศัยมากยิ่งขึ้นส่วนใครที่เป็นคนโสดนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจคุณคนคนนั้นอาจจะมารู้จักกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดก็ได้ นะครับนี่คือนัยยะสำคัญในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกร แต่ผม ย้ำอีกครั้งว่าคุณต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาเป็นพิเศษเพราะว่าดาวพุธเดินเป็นวินาศนะครับพุธก็เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเรื่องคำพูดฉะนั้นจะสื่อสารอะไรกับใครขอให้พูดจากันด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัย การสื่อสารออกไปนั้นนะครับแนวความคิดจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ถ้าเกิดพูดกันไปในภาษาที่ไพเราะอีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วก็แช่มชื่นหัวใจมากกว่าฉะนั้นการสื่อสารถือว่าสำคัญทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงสัปดาห์หน้านี้ นะครับจะพูดกับแฟนพูดกับคนรักพยายามพูดกันในลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666 สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล